สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ยินดีด้วยนะครับ เป็นคนไทยเป็นหญิงเดี่ยวของไทย คนแรกที่เข้าไปในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ก็อยากให้พูดถึงเกมวันนี้นิดนึงฮะ
ค่ะก็ วันนี้ก็ต้องยอมรับค่ะว่าเขาค่อนข้างที่จะมาดีแล้วก็ ด้วยรูปแบบด้วยสไตล์อะไรเงี้ยก็ ค่อนข้างที่จะ ขัดกับหนูอะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
สไตล์ที่เขาเล่นกับเราวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เขามีช่วงที่สูงแล้วก็วันนี้เรา ถามว่าตี ผิดพลาด มากไหมก็ไม่ได้ผิดพลาดมากแต่ว่าพอมันเข้ามือเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยดู เสียง่ายค่ะ
เกมที่2เริ่มต้นต้นเกมแรกคือเขานำไปก่อนเราแต้มค่อนข้างสูสีในต้นเกมแต่อยู่ทำไมอยู่เขาถึงนำเราไปถึง7แต้มครับ
ก็ พอหนูคิดอะไรไม่ออกแล้วก็แบบว่า เหมือน กลับมาอยู่ในเกมค่อนข้างช้าอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เกิดความผิดพลาดค่ะ
ก่อนการเริ่มต้นเกมวันนี้มีความกดดันมากไหมครับ
ก็มีความกดดัน ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะว่า เราก็เข้าที่หนึ่งของสายแล้วอะไรเงี้ยก็วันนี้ก็ ทำเต็มที่ค่ะก็ทำดีที่สุดแล้ว
มีความรู้สึกไงว่าที่เรากลายเป็นนักกีฬาที่มีชื่อเสียงภายในข้ามคืน หลังจากที่เมื่อวานเราชนะ ไท่ซู่หยิงได้
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ว่าเหมือนเราก็ต้อง keep performance ของเราให้ได้เลยค่ะ เมื่อวานก็ส่วนของเมื่อวานวันนี้คือวันใหม่แล้วก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่
หลังจาก ที่ชนะเมื่อวานเรามีกำลังใจมากขึ้นไหมจากแฟนชาวไทยทุกคนที่ส่งกำลังใจให้เราอยู่ครับ
ก็ มั่นใจขึ้นค่ะเพราะว่า ก็มันก็ทำให้เรารู้ว่าแบบ เราตีแบบนี้แล้วมันโอเคเราก็จะได้ ซ้อมแบบนี้ต่อหรือว่าเพิ่มอะไรมากกว่านี้
ถ้าจะให้เดาหลังจากการแบ่งกลุ่มแล้วจับ สายใหม่ในวันคืนนี้นะครับผมอยากจะถามว่าคิดว่าเราจะเจอใครในวันพรุ่งนี้ลองคิดดูเล่นๆ
ก็ <laughs> จริงๆเจอใครหนักหมดเลยค่ะ สำหรับหนูเพราะว่าตอนรายชื่อออกมาแบ่งกลุ่มคือหนูก็บอกแม่ว่าซื้อบ๊วยเลยแม่ <laughs> น่าจะบ๊วยแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็พูดเล่นๆแต่ว่า พอลงมาในสนามอะไรเงี้ยก็สู้เต็มที่ค่ะก็ผลก็ออกมาค่อนข้างดี
จากการที่เราสัมภาษณ์ กันมาตลอดเนี่ยครับน้องหมิวก็บอกว่าหนูอยากจะข้ามผ่านจุดจุดนั้นที่เรากำหนดไว้ให้ได้ถามนิดนึงว่ามาถึงวันนี้ เราสามารถก้าวข้ามจุดจุดนั้นที่เราคิดว่าเราขีดเส้นไว้ได้แล้วหรือยังหรือว่าเป็นจุดที่เป็นปมอยู่ในใจของเราได้แล้วหรือยังครับ
มันก็คือเหมือน ก้าวข้ามบันไดมามันก็ยังมีต่อไปเรื่อยๆมัน คือมันไม่มีใครเก่งได้ทุกวันหรือว่าตลอดไปมันมีขึ้นมีลงอ่ะก็ต้องยอมรับตรงนั้น ก็ค่อยๆขึ้นไปค่ะแล้วก็ อยู่กับมันจะแพ้จะชนะก็เต็มที่
อยากจะให้ฝากอะไรถึงแฟน badminton ชาวไทยที่ชมเราอย่างสนุกสนานทาง True Vision TV ครับ
ก็ขอบคุณแฟนๆทางบ้านนะคะที่ติดตามเชียร์นักกีฬา badmintonthai ค่ะก็อีกไม่ กี่ชั่วโมงพี่เมย์ก็จะลงแล้วค่ะก็ช่วยส่งแรงใจเชียร์ให้พี่เมย์เป็นหญิงเดี่ยวคนที่2ที่ได้เข้ารอบ semi-final ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ